ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้ง วันนี้ทางน้องๆเขาจะมาถอนมันสำปะหลังหนีน้ำให้น้าโต้งสักประมาณ ไม่กี่ไร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้าโต้งจะ เจาะไปแค่10ร่อง10แถวนะครับเพื่อนๆเริ่มตั้งแต่ระยอง4ไปแขกดำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแปลงนี้ของน้าโต้งจะยาวทั้งหมดประมาณสัก600กว่าเมตรนะครับเพื่อนๆความยาว แต่ว่าน้าโต้งจะถอนสักประมาณสัก400เมตรก็ขุดไปเรื่อยๆสัก100ร่องเอ้ยโทษทีสัก10ร่องนะครับเพื่อนๆกันดูว่าจะเน่าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันสำปะหลังที่จะถอนครั้งแรกเนี่ยเป็นมันสำปะหลังพันระยอง4เดี๋ยวไปดูกันว่าหัวมันสำปะหลังพันระยอง4อายุ6เดือนกว่าๆเนี่ยปลูกเมื่อวันที่1มีนาคม2565เนี่ยแล้วน้าโต้งก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไปสัก 2-3 ครั้งไม่ได้ให้ปุ๋ยทางดินเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่ามันสำปะหลังของน้าโต้งอายุ6เดือน หัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งแปลงนี้อยู่ที่บ้านสวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังแปลงนี้เพื่อนๆเห็นนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง4อายุได้ประมาณสัก6เดือนกว่าๆนะครับเพื่อนๆปลูกเมื่อวันที่1มีนาคม2565เดี๋ยววันนี้น้าโต้งก็จะให้ทางคนงานเขามาถอนไอ้ส่วนที่ว่าจะเน่านะครับเพื่อนๆก็ประมาณสัก10ร่องเนี่ย10แถวไปนะครับเพื่อนๆจากแดนมานี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสำปะหลังของไอ้พันธุ์ระยอง4น้าโต้งเนี่ย เป็นหัวเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆอายุได้6เดือนแล้วนะครับนี่นะครับเพื่อนๆร่องรอย นี่คือทำไมถึงเราต้องถอนออกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอย่างนี้ก็คือ <coughs> เนี่ย ก็เริ่มเน่าแล้วนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เพราะน้ำมันจะไหลมาจากข้างบนนู่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ลาดมาทางด้านนี้ก็ทำให้เรือแถวนี้เน่า เนี่ยถ้าน้าโต้งไม่ถอนก็จะไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย นี่นะครับ นี่ นะครับแต่ก็หัวก็โอเคมากๆนะครับเพื่อนๆหัวก็ถือว่าดกมากๆนะครับ แล้วก็ใหญ่ด้วยสำหรับมันสำปะหลัง อายุเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าหัวก็โอเคเลย นี่นะครับ หัวดกๆเนี่ยก็มีเน่ามีเน่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอขึ้นบนมาหน่อยขึ้นบนมาหน่อยก็ถือว่าดีละเริ่มไม่ค่อยเน่าแถวๆนี้เน่าเยอะอยู่ นี่นะครับ หัวดกมากนะครับเพื่อนๆดูดิ นี่นะครับ เต็ม พวกนี้ก็ยังติด ดินเต็มไปหมดนะครับแต่ก็คือหัวดกนี่นะครับเพื่อนๆดู นี่คือมันสำปะหลังพันระยอง 4นะครับเพื่อนๆดูดิโอ้โห นะครับเต็มไปหมดอุ๊บ อุ๊บโอ้โห ไม่รู้กี่สิบหัวนะครับ นี่ เยอะมากๆนี่นะครับเพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดกๆทุกๆต้น นี่ครับ นี่นะครับ โอ้ นี่นะ เต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเพราะว่าดินมัน นี่นะครับดินมันแห้งไอ้ดินมันติดอยู่นะครับตากสักพักให้ดินมันแห้งก่อน นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ไปไม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆ เขางัดไว้งัดไว้แล้วก็เดี๋ยวรอให้ดินแห้งก็จะถอนไปเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย นะครับเพื่อนดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันระยอง 4นะครับเพื่อนๆอายุได้6 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องถอนหนีน้ำ นี่นะครับ นี่ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเราจะเหลือสักประมาณเท่านี้ คือไม่ถอนอย่าถอนประมาณเท่านี้ก่อน ที่ดูว่ามันจะเน่า โอกาสเสี่ยงที่จะเน่านะครับเพื่อนๆปกติเนี่ยนะต้องจะไว้ก็คือขวบปีนะครับเพื่อนๆปกติก็จะไว้ขวบปีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้ ฝนดีเกิน แล้วก็ด้านล่างอ่ะน้ำมันก็จะท่วมละไอ้น้ำมันก็ ไหลลงมาจากข้างบนเนี่ยครับไหลไปจากร่องเนี่ยลงไปข้างล่างข้างล่างนู้นนะครับเพื่อนๆก็ทำให้ข้างล่างมีเน่าบ้าง แต่ส่วนมากข้างบนนี่ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ นี่เต็มด้วยการที่เราปลูกถี่ ด้วยการที่เราปลูกถี่นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ทำให้เราได้ปริมาณหัวเยอะนะครับแล้วก็มีหัวแทบจะ พูดง่ายหัวก็ดกแทบจะทุกต้นทุกต้นนะครับเนี่ย6 โล 5 โล 6 โลเพราะว่าเพิ่ง6 เดือนเนี่ยครับ ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆดูดิ นี่นะครับ เต็มไปหมด นี่นะครับ ครับ นี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยองสีของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆน้าโต้งพ่นปุ๋ยทางใบไป3 ครั้งแปลงนี้น้าโต้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็น คือน้าโต้งเห็นว่ามันงามแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพราะ ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันก็จะงามเกินนะครับเพื่อนๆใส่มากก็จะงามเกินทุกต้นนะครับเนี่ยหัวดกแทบจะทุกต้นเนี่ย5 โล ที่อย่างที่น้าโต้งบอกอ่ะ5 โล 4 โล 5 โลต่อต้นนะคิดดูไร่หนึ่งมัน 2,200 ต้นนะเพื่อนๆคิดดูดิว่าหัวจะดีขนาดไหนเอ้ย จะได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ทุกต้นนะครับเพื่อนๆดูได้เลยซ้ายขวาซ้ายขวาเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ดูครับ ถ้าดินไม่เปียกได้โอจะดูสวยงามเลยแหละแต่นี้พอดูดินแห้งแล้วก็เลยเอ๊ะดู ถ้าดินแห้งเนี่ยจะดูงามไปแหละเพื่อนๆแต่พอดูดินเปียกแล้วก็เลยแบบ ไม่ค่อยนี่นะครับ ดูแล้วงงๆแฉะๆอยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดกทุกต้นรับประกันครับเนี่ยอย่างที่น้าโต้บอกต้นละขอแค่ต้นละ5 โลก็หรูแล้วครับ นี่นะครับเพื่อนๆดกทุกต้นนะครับ นี่นะ นี่นะ ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่อนมันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆสนใจท่อนมันสำปะหลังพันธุ์ระยองสีเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ คนนี้ยังไม่ถอนจะถอนเมื่อประมาณสัก สิ้นปีมกราคมกุมภานะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์นะครับเพื่อนๆทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆดกโดยสายพันธุ์นะครับ แล้วก็สนใจปุ๋ยใช้ปุ๋ยแบบไหนน้าโต้งใช้ปุ๋ยแบบไหนปลูกแบบไหนนะครับเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆดูนะ ดกทุกต้น นี่นะครับ โอเคเลยแหละเดี๋ยวจะพาไปดู หัวไอ้ โอ้โหนี่เดี๋ยวพาไปดูต้นหนึ่งหัวใหญ่มากๆโอ้โหสุดยอด นี่นะครับแค่6 เดือนเองนะเพื่อนๆดูดิ ดูแค่นี้ดูก็รู้ละ ว่าปุ๋ยครับดีแค่ไหน นี่นะครับโอ้โหแม่เจ้า นี่นะครับ นี่นะครับดูดิ ดูดิ นี่นะครับดกทุกต้นดกทุกหัวนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้ย นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่อนพันธุ์ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆมีขายแทบจะทั้งปีนะครับผม นี่นะครับ ดูหัวนี้เลย โอ้โหแม่เจ้าดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับมันสำปะหลังพันระยอง 4อายุได้6 เดือนกว่า ขุดหนีน้ำนะครับเพื่อนๆเจาะเป็นช่องๆไป โหสุดยอด ดกทุกต้นนะครับเพื่อนๆดูได้เลยเนี่ยเต็มไปหมด60 เซน60 เซนนี่คือดูหัวแบบนี้ แบบนี้นี่นะครับ หัวมีตลอดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดกมากๆเลยนะครับ อยากให้ดูถ่ายให้ดูอยากโชว์เลยแหละ นี่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆอันนี้แอบขโมยโตมากอะ แอบโตได้ไงไม่รู้เนี่ย ถ้ามีไม่กี่หัวนะมีเป็น4 5 6 หัวเองนะแต่หัวก็โตมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยแถวๆเนี้ย แอบโตนี่แค่6 เดือนนะโหสุดยอดเลยอะแปลว่าดินเขาสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แค่6 เดือนหัวเกินอายุแล้วเนี่ย ไม่ไหวโตเกิน ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดู มันสำปะหลังพันระยอง 4ขุดหนีน้ำของน้าโต้งอายุประมาณ6 เดือนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ